สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ รายการรีวิวกับกากบายชวพล หลังจาก หายกันไปนานจากสถานการณ์ น้ำท่วม ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหม แต่วันนี้ผม พบกับสินค้าตัวใหม่ จึงอยากเอามา รีวิวให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆ เห็นในเซเว่นแล้วเฮ้ย แม่งคือน้ำอะไรวะ ผมเลยจัดมา เต็มสูบ กับน้ำผลไม้ ที่มีแพ็กเกจเป็นรูปกระป๋องสีเขียว มีกลมๆกลมๆวนๆ มันมีชื่อเรียกที่อ่านว่า ดู โอโอปิ ดูปิดูโอปิดู ปิ เอาเป็นว่าน้ำผลไม้นี้มีชื่อว่าดูปี้ เขาบอกว่าเป็นน้ำผลไม้ สกัดจาก องุ่นนะ เป็นน้ำองุ่นผสมเนื้อ
ผสมเนื้อ
ลอยแล้วคราวนี้ ด้วยราคาของมันที่22 บาท เลยงงว่ามันมีอะไรดีเหรอ เราเลยซื้อมาจัด เรามาดูก่อนนะครับอย่างแรกมี ยี่ห้อดูปี้ น้ำองุ่นผสมเนื้อองุ่นจากเกาหลี เฮ้ยมันแพงว่ามันมาจากเกาหลีใช่ไหมเนี่ย ปกติ20 บาทเกาหลีเพิ่มอีก2 บาทเป็น22 บาท ดูปิดิ้งบริษัท ฮาม จู โอ้มาไกลเกาหลีเกาหลี เก็บไว้ในตู้เย็นรสชาติจะดียิ่งขึ้น เฮ้ย แล้วนี่วางไว้ข้างนอกมันก็ไม่อร่อยสิ ตายแล้ว Made in South Korea โอ้แม่เจ้า22 บาท Made in South Korea เรามาลองเลยดีกว่า South Korea เกาหลีใต้ ดองบัง อ้าว เขียวๆน้ำเขียวๆอะไรใส่ขุ่นๆข้างในอะไรมันลอยอยู่ข้างในวะ รสชาติ คุ้นๆเอ้ยกลิ่นคุ้นๆ มีเนื้อองุ่นด้วย ใส่มาในกระป๋องจะแดกไงอ่ะ มันกินยากอะเนี่ย โอ้โห เนื้อก็ชิ้นเล็กจังเลย กลัวนะกินไปน้ำหมดเนื้อองุ่นอยู่ใต้กระป๋องแดกไม่ได้ติดขอบกระป๋อง เอาออกมาไงอ่ะ นี่เนื้อองุ่นแล้ว เหมือนทิปโก้เลยอ่ะ นี่มันทิปโก้นี่ ทิปโก้ใส่เนื้อองุ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เป็นวุ้นมะพร้าวป่ะเนี่ย ขาย ว่าจะขายให้ดูว่าเนื้อองุ่นเป็นไง ขอดูหน่อยเถอะเดี๋ยว เนื้อองุ่นจริงด้วยเอาออกมาดูแล้ว เหมือนทิปโก้เลย ทิปโก้ ดูปีทิปโก้ ดูปีทิปโก้มีเนื้อ
เนื้อ
ไปดาวนาเมกเลยเนี่ย เราก็ได้ลองรีวิวไปแล้ว22 บาท เอาไปซื้อทิปโก้กล่องใหญ่ดีกว่า ตอนนี้ลดด้วยส่วนมากจะลดตอนนี้ทิปโก้ขายไม่ค่อยไปลด2 กล่อง100 กว่าบาทโอ้คุ้มสบายเลย22เนื้อ ออกมายากอีกต่างหาก22 บาท โอเค และสุดท้ายนะครับ มีอะไร อย่างหนึ่งอยากจะฝากบอกถึงเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ดูครับ เห็นปากไหมครับแอม มันเลือดออกครับ ทำไงครับเนี่ย ครั้งที่แล้วก็เอาแม็กตีหัวครับ2 ทีนะครับแอม รองเท้าผมไปทิ้งขยะอีกนะแอมอย่าพลาดนะครับแอม พบกันใหม่กับรีวิวคราวหน้าครับวันนี้จะกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ